ก็ไม่รู้ ยากสัสๆ กูเชื่อว่ามันต้องมี
แล้วพวกมึงอยู่ไหน
โอ้โหไอ้เชี่ย อื้อหือ
นี่ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังกุญแจเขียวโอเคโอเคเดี๋ยวกูไปไขก่อน กุญแจบ้านใครมันทำสีเขียวไว้วะกูอยากรู้จริงๆเลย
ได้แล้วพวกมึงอยู่ไหนกัน มึงอยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่บนบ้าน นี่ไงมาแล้วเนี่ยกูอยู่หลังมึงเนี่ย
จะมารู้ได้เหรอ ไปไหนไม่บอกกู
โอเคประตูเขียวอยู่ไหนก่อน
เยี่ยมเลย
แบบรอกูก่อนกูอยู่ด้านหลังพวกมึงอะ
อืม
อี เวลาไปป่าไปใช่เหรอ โอ้โหโอ้โหต้นไทร เอาหวย <laughs> เอาหวยหน่อยครับ เมื่อนี้คือแป้งเย็นนะเห็นแล้วเห็นแล้วเลขแปดเลขแปด ไปตีกลับเลย มึงพากูมาไหนเนี่ย
ไอ้เกอร์ถ้าเดินตรงไปมันจะเป็นถ้ำไม่ใช่เหรอตรงนี้
ไม่ใช่ ใช่วะ
ไปไหมไหม
ไม่รู้
มึงไปกับกู
ไป
อืม
เออเดี๋ยวเรา
มึงเดินถอยหลัง
ไอ้แล้วประตูเขียวอะ
รู้เกี่ยวกูไม่รู้เพราะว่าผมไม่ได้จำทาง
ไอ้เกอร์มึงกลับ
เอลจีประตูเขียวที่มันมีเขียวกับแดงอะ อ๋ออยู่นี่จำได้ละมาแล้ว
เนี่ยมันเป็นภาพ
โอเค ไอสัตว์ประตูไอ้กุญแจเขียวเหลือแค่
ต้องเปิดดิ
กุญแจแดงแล้ว
ไม่ได้เอากุญแจมา โอ้
อยู่ไหน ออกมาหน่อย อ๋อกูเห็นแล้ว มีถ้ำด้วยเหรอกูเพิ่งรู้
ก็มันมีถ้ำไง
เดินตรง